สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถเก๋งราคาประหยัดนะครับใช้งานได้จริงเอาไว้กันแดดกันฝน chevrolet คันนี้ปี 2004 นะครับรถสีดำคันนี้สภาพ บอกได้เลยว่าขับไปไม่อายใคร เรามาเริ่มต้นจากบอดี้และสีสันรอบคันนะครับรถคันนี้เป็นสีดำจากโรงงาน สีดำไม่เคยกลับสีนะครับเป็นสีเดิมของโรงงาน chevrolet คันนี้ จัดทรงมาแค่พอประมาณนะครับเอาไว้ใช้งานจริงใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไว้เป็นรถ แก้ขัด หรือเอาไว้เป็นรถสำรองรถหลักหรือเอาไว้ใช้งานจริงได้หมด เพราะรถคันนี้ทดสอบเรื่องเครื่องและเกียร์มาให้เรียบร้อยเรื่องระบบความร้อนนิ่งๆ ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้ ไม่มีกระชากไม่มีสะดุดขับใช้งานปกติล้อจัดทรงมาแค่ดูดีนะครับ เข้ากับตัวรถเป็นล้อแม็กสีทองสภาพยางก็ยังพอใช้งานได้อยู่ รถไม่ผ่านอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ารถผ่านอุบัติเหตุหนักมา ไม่เอาเข้ามาแน่นอน มาเริ่มสีสันจากทางด้านข้างนะครับ ทางด้านข้างก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ เดิมๆเน้นเดิม ไม่ว่าจะเป็นริ้วขอบทุกอย่างนะครับ คมสันทุกอย่างยังอยู่ครบหลังคาบอดี้ตัวถังไม่มีผุมาทางด้านท้าย สะโพกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เป็นของเดิมของแท้จากโรงงานไฟท้ายไม่มีแตกกรอบ ไม่มีแตกลายงา องค์ประกอบรอบคันของ chevrolet คันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าสวย สมกับราคา ราคาคันนี้หลักหมื่นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน กันแดดกันฝนได้แน่นอน องค์ประกอบรอบคันมีตำหนิริ้วรอย เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะรถสีดำอาจจะเห็นริ้วรอยชัดกว่ารถสีอื่น แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดขับไป ก็ไม่ถึงกับว่าแตกล่อนเป็นแผ่นเป็นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ยังดูดียังดูมีเสน่ห์ยังรักษาความเป็น chevrolet ได้ทุกจุด มากันทั้งเรื่องเครื่องยนต์ เครื่องยนต์คันนี้แห้งๆ สตาร์ทชึ่งเดียวติดความร้อนปกติขับทางไกลอัตราเร่งดีจับคู่กับเกียร์ออโต้ น้ำมันทุกอย่างนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่หยดลงพื้นแน่นอน เรามาต่อทางด้านภายในของ chevrolet คันนี้นะครับ เริ่มจากคอนโซลทางด้านหน้ายังอยู่ในสภาพที่ว่า สวย แต่ก็จะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างเป็นบางจุดพวงมาลัยของเดิมคู่ตัวไม่ลบไม่ลอกเบาะหนังก็จะมีตำหนิบ้างเป็นเรื่องปกติ หัวคันเกียร์ทุกอย่างนะครับ ยังสวยงามแอร์คันนี้เย็นฉ่ำพร้อมกับจอ2ดิน องค์ประกอบภายในของคันนี้ครับ ที่ chevrolet ให้มายังอยู่ครบยังอยู่สมบูรณ์ยังใช้งานได้ทุกจุดเรือนไมล์ไฟขึ้นครบกระจก มองข้าง ต่างๆนะครับ ขึ้นครบลงครบทั้ง 4 บานมาทางด้านเบาะหลัง chevrolet คันนี้มีขนาดไซส์กลางนั่งสบายเดินทางไกลหายห่วงนะครับ ไม่เมื่อยแน่นอนแอร์ทางด้านหน้าเย็นมาถึงทางด้านหลัง มาต่อนั่งฝากระโปรงทางด้านท้ายนะครับ เปิดออกมาเก็บสัมภาระได้เยอะยางอะไหล่ยังอยู่ครบ สรุปเลยนะครับสำหรับ chevrolet คันนี้เอาไปเป็นรถหลักหรือรถสำรองได้แน่นอนนะครับ ขับใช้งานได้จริงเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบรถถูกต้องตามกฎหมายโอนได้ทั่วประเทศราคาเพียงแค่ 59,000 บาท ขับเดินทางไกลได้ไปได้หลายคน มาทดลองขับได้ที่พิษณุโลกหลังมอนเรศวร ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 0836314666 ย้ำว่าคันนี้ราคาเพียงแค่ 59,000 บาทนะครับ เอาไปโอนได้ทุกขนส่งรถถูกต้อง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ